คำถามต่อไปค่ะ คุณแพรถามว่ายังไงคะ
อยากถามว่าธุรกิจที่ตั้งใจจะทำไว้เนี่ย
ค่ะ
ปีหน้าจะได้ทำไหมคะ
สี่ใบค่ะ ธุรกิจที่ตั้งใจจะทำนะคะ ปีหน้าจะได้ลงมือทำหรือไม่นะคะ โอ้ ปัญหาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าสามารถเริ่มต้นได้คุณแพรนะคะ สามารถเริ่มต้นได้ อาจจะ อาจจะเป็น เอ่อ อาจจะเริ่มต้นไปก่อน แต่ว่าให้ลงมือทำจริงๆอ่ะ เป็นประมาณกลางปี เห็นไหมคะ
หลังแต่
อ่า คำถามต่อไปค่ะ
ชีวิตหลังแต่งงานจะเป็นยังไงคะ
ชีวิตหลังแต่งงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สี่ใบค่ะคุณแพรชีวิตหลังแต่งงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีเพลงประกอบด้วย <laughs> ชีวิตหลังแต่งงานก็ ก็อยู่ได้นะคะ มีความสุขดี แต่ว่าก็มีอะไรที่เครียดๆ หรือว่าเราต้องลงมือทำนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินใช้จ่ายเยอะมากนะคะ แต่ว่าเราเองจะเป็นผู้ถือเงิน อ่า ดีตรงนี้ ดีตรงนี้นะคะ เราจะเป็นผู้ถือเงินนะคะ แต่ว่าการอยู่ร่วมกันก็คือสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ ก็มีอะไรที่แบบว่าต้อง ต้องลงมือทำอะ อะไรที่ลงมือทำมันก็ไม่ง่ายนะคะ แต่เราคือผู้ถือเงินอันนี้โอเคนะคะ
โอเคอยากรู้ว่าเรื่องมรดกจะเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องมรดกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เรื่องมรดกของคุณแพรนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
หลังแต่งงานอยากรู้
หลังแต่งงานนะคะ มรดกนะคะ ว้าว จะไปไหนเสียคุณแพร
เออ
ถึงจะคิดถึงจะเครียดยังไง แต่ว่ายังไงก็คือว่าคุณแพรจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ แต่ว่าเขาก็จะแบบว่าแยกส่วนนะคะว่า กับคุณริกอ่ะ เขาก็อาจจะแบบว่า เขาก็อาจจะเตรียมการว่าให้ลูกเขาคนเดียวนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
อืม พี่ลิก็ไม่เอาอยู่แล้วแหละ
อ่า <laughs> ค่ะ
อยากรู้ว่าป่าแม่เขารู้สึกไงกับความรักของเราสองคนกับมาวินเห็น
ครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ครอบครัวเห็นว่ายังไงว่าเราจะแต่งงานกันพี่ลิกกับมาวินเข้ากันได้ดีเนี่ยเขารู้สึกยังไง
สี่ใบค่ะ อ่า ปึ๊บ อ้าว เขาก็มีความสุขสิคะผู้ใหญ่อ่ะ เขาก็ happy นะคะ เขาก็เหมือนเขาได้แต่งไปด้วยอ่ะ <laughs> เขาก็รู้สึก
<laughs>
happy แล้วเขาก็มีความสุขมากๆอ่ะในเวลาเนี้ยทุกคนแบบว่า
อืม
happy อ่ะนะ
แน่
นะคะ ค่ะ
อืมถามถึงคุณพ่อคุณแม่พี่ลิกหน่อยค่ะว่าแกรู้สึกยังไงกับการแกที่เราจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาที่ลูกเขาจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักท
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
ี
ได้ค่ะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่คุณลิกนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณริก เขาก็อาจจะแบบว่าคิดนิดนึงว่าเอ่อบ้านเขาอะมีตังค์ไม่สู้คุณแพร อันนั้นธรรมดานะคะ แต่ว่าคุณริกอะก็ดีมากๆ ก็คือว่าคุณริกเหมือนได้อยู่โลกใบใหม่
อืม
อ่า ก็คือมีความสุขดี แต่ว่าเขาก็อาจจะคิดนิดหนึ่งว่าเฮ้ยบ้านเราไม่ค่อยมีตังค์แล้วทางนู้นเขาโอเคจริงนะอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ่า
เป็นเรื่องปกติไปค่ะ
อยากถามถึงวันสู่ขอวันที่ผู้ใหญ่ฝ่ายพิลิกจะไปสู่ขอแพรกับป๋าแม่เนี่ยจะเป็นยังไง
สี่ใบค่ะ สถานการณ์นะคะ สถานการณ์ในวันสู่ขอจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา สถานการณ์ในวันสู่ขอนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกว่า ปึ้ง
งัดข้อมีงัด้ข้อ
โอ ไม่ไม่ไม่งัดไม่งัดค่ะ อันนี้ strength strength ก็คือแบบว่าเขาก็ต้องแบบ
อ๋อสวย
เต็มที่นะ ต้องต้องเต็มที่ต้องดีดีมากๆ เพราะคุณคือคู่กันน่ะ คือเขาก็จะจัดเตรียมเตรียมการดีมากๆ
อืม
น้ำตาไหลงานนี้นะคะ <chuckles>
สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้สึกยังไงกับการที่เราจะเป็นฝั่งเป็นฝา
สี่ใบค่ะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษาในตัวคุณแพรนะคะ ตอนนี้คุณแพรจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ทำนายทายทักออกมาในหน้าไพ่นะคะ ไพ่บอกว่าโอ้เขาก็มีความรู้สึกว่าจะต้องประทานพรประทานลูกให้เธอแล้วแหละนะคะจะได้มีลูกหญิงลูกชาย เอออย่างเงี้ย <laughs> เขาก็อวยพรอวยพรอวยพรถ่ายรูปแล้วดูอยู่นู้นค่ะกล้องอยู่นู้น
ครูตุ่นถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปเอาตายแล้ว
<laughs> กล้องอยู่นู้น
ถ่ายไงอ่ะโอ้ยเครื่องหนึ่ง
ก็ก็ อีกเครื่องหนึ่งเหรอคะอ่าได้ได้ได้ อีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่ง
เราแอบเห็นว่าครูตุ่นมีโทรศัพท์สองเครื่อง
สามมีอีกเครื่องหนึ่ง
โอ้ตายแล้วอะไรนั่งหนาเนี่ยเจ้าชู้
ไม่ได้เจ้าชู้ทำอะไรหลายอย่าง โอเค
ต้องได้ประทานพรมาแล้วล่ะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ค่ะ
<laughs> ค่ะ สองคำถามสุดท้ายแล้วค่ะคุณแพร
อยาก อยากรู้ว่างานแต่งจะเป็นยังไงบรรยากาศจะเป็นไงแขกเรือจะรู้สึกยังไงคะ
สี่ใบ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรคะ งานแต่งคุณแพรนะคะ แขกเหรื่อจะเป็นอย่างไร งานแต่ง ครั้งนี้นะคะ ว้าว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรแบบว่า มากมายนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยอะเลยนะคะ ครูบาอาจารย์มาเพียบ้เลย
โอ
มาประทับมาแบบว่าแปดไม้เท้านี่หมายถึงว่ามีความมีการขยายตัวมีมากมาย มีหลายความรู้สึกหมายถึงว่าทั้งปลาบปลื้มทั้งยินดีทั้งแบบว่าเทวดาชั้นฟ้าชั้นดินอะไรอย่างเงี้ยมากันหมดงานนี้ ขนลุกขนพองกันทีเดียวนะคะครูตุ่นจะต้องไปด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> คำถามสุดท้ายค่ะคุณแพร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ
อยากบอกอะไรคุณแพรนะคะ
อยาก
คำถามสุดท้าย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอะไรคะคุณตุล
คำถามสุดท้ายอันนี้ของคุณแพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณแพรมองมองไปที่เป้าหมาย มองไปข้างหน้า มองไปที่อนาคต ยังไงก็แล้วแต่พ่อแม่ยังอยู่เคียงข้างคุณแพรนะคะ ขอให้คุณแพรโชคดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะคุณตุล
คุณแพรขอบคุณค่ะ
ได้เจอกันสักที
<laughs> ค่ะ
กี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วนะคะ
นอกนั้นเราก็โทรคุยกันทุกวัน
เราคุยกันทุกวันนะคะ ดูหมอทุกวันนะคะอันนี้ลูกค้ากิตติมศักดิ์ต้องขอบคุณมากนะคะ
ทุกวันเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอตุ่นด้วยนะคะเอ่อเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม ห้า หนึ่ง สาม โอ้ให้เห็นไพ่คุณแพ้ให้เห็นไพ่
เดี๋ยวอันนี้คือวิดีโออีกแล้วครูตูน
เฮ้ยวิดีโอ <laughs> อีกแล้ว เอาไว้เอาไว้
เราเจอกันทีไรนี่เราจะแบบ